เฮาก็บ่ได้ขาย บ่ได้ขายเนาะลูกเนาะบ่ได้ขายอยู่
บ่ได้มักเขาให้อยู่
โอ้บ่ทันได้ถึงหม่องเนาะ บ่ทันถึงหม่องแต่ว่างัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะงัวงามงาม มีแต่ตัวงามของเพิ่นพี่น้องสายแดงตัวนึงสายเท่าตัวนึง ต้นโตดีดีสายเลี้ยงได้เลยพี่น้องเนาะ ตัวนั้นเท่าไหร่กันล่ะฮึ
ตัวนั้นมันสิขาย 8,000 20,000
28แล้วโอ้พี่น้องตัวนี้ลงมาเท่าไหร่แล้วนี่
ตัวนี้31คือเก่า
31คือเก่าอยู่เนาะโอเคอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นอีกสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังงัวงามผ้าพี่ผ้าน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เช้ามื้อนี้คือคักตาเช้าพี่น้อง คือคักตาเช้าเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย บ้านสมหวังงัวงามเฮาสิพาพี่พาน้องอัปเดตราคาเนาะพี่น้องเนาะสอบถามราคาให้พี่น้องรับทราบกันผู้ใดอยากได้งัวเขาเลี้ยงเขาขุนช่วงนี้เหมาะเลยเนาะพี่น้องเนาะเหมาะสำหรับราคาขุนราคาเลี้ยงงัวสายเลี้ยงหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งสายเลี้ยงกันว่าเฮาสิมักตัวใดโคมใดคู่ใดเอาไปเลี้ยงกันเลือกหาไปเลี้ยงกันเนาะพี่น้องเนาะช่วงราคาวัวกำลังยังไม่สูงนะพี่น้องเนาะยังบ่สูงหลายเอาเขาเลี้ยงเฮาก็จะมีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ แต่แว่วๆมาพี่น้องแว่วๆมาราคาขยับกว่าสัปดาห์ที่แล้วแน่นอนเพิ่นว่า เมื่อวานนี่ผมมาเนาะพี่น้องเนาะ นายฮ้อยเพิ่นกระซิบมาว่าราคาวัวขยับ ควายคือกันพี่น้องควายก็ขยับจริงบ่จริงมาดูกันพี่น้องตามไปดู ตามไปดูพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้องออกเลาะออกสำรวจเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งงัวงามกันก่อน เล่ดำมาเบิ่งแม่ลูกพี่น้องคู่แม่ลูกพี่น้องเล่ดำเพิ่นน่ะนี่แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้ ลูกแม่พี่น้องลูกงามพี่น้องลูกแม่ เป็นสายเนื้อล่ะพี่น้องเนาะเป็นวัวสายเนื้อออกเล่ดำเพิ่นว่าเนี่ยแต่ว่าผมเบิ่งสิขายกัดจักหน่อยล่ะพี่น้องเนาะออกมากัดแต่ว่าเป็นลูกแม่เด้อพี่น้อง ลูกแม่แม่ก็คือแม่ลูกก็คือแม่ <laughs> นะลูกสวยพี่น้องลูกสวยเป็นสายเนื้อเพิ่นพี่น้องเอาไปเลี้ยงสำหรับสายเนื้อสายขายง่ายเด้อพี่น้องงัวแนวนี้จะขายง่ายผู้ใดอยากเลี้ยงง่ายได้กำไรง่ายต่อยอดง่ายคู่นี้โคมนี่เหมาะเลยพี่น้องเนาะเปิดไว้จังได19เพิ่นเปิดไว้บ่พอ 20,000 พี่น้อง2ตัว 19,000 พี่น้องเนาะเป็นสายเนื้อพี่น้องเนาะ ลูกแรกอยู่บ่ฮือ ลูกแรกเนาะน่าจะเป็นลูกแรกยังสดๆอยู่แม่เพิ่นพี่น้อง นั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะได้มาโคมเดียวบ่ครับ โอ้โคมเดียวเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
0833
0833 411
411 905
905เพิ่นมาจาก
โพนทอง
โพนทอง101ครับพี่น้องแม่ลูกลูกแม่งัวสายเนื้อเพิ่นพี่น้องเนาะเล่ดำ นะออกไปคล้ายๆกัดแน่เนาะแต่ว่าลูกสาวงามเลยพี่น้องเนาะลูกสาวเพิ่นผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยง เอาไปต่อยอดโคมนี่โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ขอบคุณหลายๆครับผมมันครับผม ผู้น้อยผู้ใดน้อมารอพี่น้องเอ้ยมายืนโชว์ อันนี้คือลักษณะงัวงามพี่น้องเนาะเป็นผู้น้อยสายดังเพิ่นพี่น้องเนาะยืนเท่เบิ่งตะหนอกเพิ่นงามๆพี่น้องตะหนอกหุ่นเหลี่ยมโตอ่ะพอผู้ใดนอนมาจากไสนอลูกตัวใดนอพี่น้องเนาะ ลูกชายผู้ใดมาคืองามคือหล่อเถอะพี่น้อง <laughs> ผมตายเบิ่งเดี๋ยวจะสิสอบถามเพิ่น ลูกชายผู้ใดเนาะนี่ มันหลุดมาพี่น้องเนาะ อ่ะหลุดมาลูกชายผู้ใดล่ะเนี่ย โอ้สมางามแต่รอครับ ลูกชายรอ มาเบิ่งพี่น้องสายเหลืองสายเลี้ยงมาดูเอาวัวเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะท่านเป็นสายเลี้ยงล้วนๆนะพี่น้องเนาะเป็นวัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะของพ่อศักดิ์บ่นี่พี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งวัวงามของเพิ่น วัวแม่สาวหน่อยงามๆของพ่อศักดิ์บ่พี่น้องเนาะเลี่ยมโตจัดเลย แม่ลูกกัน ของผู้ใดคือตัวนี้
ของภาษา
ของพ่อศักดิ์นี่แหละเนาะของนายฮ้อยได้มาจากโตจะโคมสองโคมบ่โอ้สองโคมตัวนี้ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกผู้ครับ
ลูกผู้แม่ลูกลูกผู้เนาะเปิดไว้จังไดครับ
เปิดไว้19ครับ
19,000แม่ โครงสร้างแล้วก็ลูกไส้ใหญ่แน่แหละพี่น้องเนาะงามๆลูกไส้เพิ่นรอๆให้ลูกดีๆอันนี้แม่19ว่าซั่น 19,000เพิ่นเปิดไว้นะลูกผู้พี่น้อง เป็นงัวลูกผู้แต่ว่าลูกงามพี่น้องเนาะตัวนี้จังลูกแม่เนาะสดเฮ้ยผู้บ่ โอ้ลูกผู้คือกันเปิดจังไดโคมนี่ 14,500 พี่น้องลูกแม่แรกแม่ลูกแรกพี่น้องแม่สาวลูกแรกงามๆพี่น้องสีออกกาบไรแน่ลูกแรกสดๆอยู่เป็นลูกผู้สีคือกันกับแม่เลยพี่น้องเนาะ อ่ะเป็นงัวบานๆเฮาตัวนี้งัวบานๆเฮา14,500เด้อพี่น้องนะ นี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะ ลูกชายน้อยเพิ่นพี่น้องลูกชายน้อยเพิ่น14,500 19พี่น้องนี่โอ้ลูกชายงาม โอ้ลูกชายหล่อลูกพ่อหลอดแน่นอนพี่น้องลูกชายหลอด ลูกชายงามแม่นั่นลูกชายงาม19 14,500ลูกชายหล่อเนาะ โอ้มาเบิ่งกะคาแข่งรอพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งเหลี่ยมโตดีๆลูกชายเพิ่นลูกแรกคือกันตัวนี้เนาะลูกแรกคือกันเบิ่งหน้าสดๆอยู่พี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น063 260 1107เนาะผู้ใดสนใจอยากเอางัวไปเลี้ยงไปต่อยอดพี่น้องลูกชายเพิ่นจังน้อยก็ได้ขายแล้วลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะ19เพิ่นเปิดไว้อันนี้จัง14,500เด้อพี่น้อง ลูกชายคือกันพี่น้องเนี่ยลูกชายคือกันนี่ ลูกชายคือกัน ลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองกับผู้ใด <coughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมันขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะ มาเบิ่งงัวพ่อศักดิ์จักหน่อยจังสิออกไปหาหอยลมเนาะ พ่อศักดิ์แม่ลูกบ่
อย่าขายมันเถอะ
ใช่ก่อ
ขายแล้วก็บ่ได้ขาย <laughs> อย่าขายแม่มัน
<laughs> เออแม่ลูก เพิ่นว่าบ่มีไผซื้อคือเก่าว่าซั่น
บ่งามมันก็ขายอยู่
งามอยู่เด้ลูกสาวงามเด้นี่ เปิดไว้จังไดพ่อศักดิ์
เก้ากว่า
เศร้าเท่าใด
ก็ซ้ำๆ
29
30,000โลดเลยนี่
โอ้ซ้ำ30,000เพิ่นว่าสองโคมสิบ่ได้มา
มาสามตัวบ่ได้ขาย
โอ้สามตัวตัวนี้เดียวตัวนี้เดียวตัวนี้2 2 9ซ้ำ30,000ตีเป็น30,000 2ตัวพี่น้อง
เก้าลงไป
เออเอาลงต่อรองเอาเพิ่นว่าแต่ลูกสาวงามอยู่พี่น้องลูกสาวงามแม่เดียวล่ะแม่โค้งนี่
15,000
15อ๋อ15เฉลี่ยแล้วถือตัวละ15 3ตัวผมสักเนาะ15 15 15ท่านแยกได้นี่พี่น้อง
งัวคือขายยากเด้อ
เฮ้ยขายยากบ่
ขายยาก
โอ้
ยากเด้อ
มันหลายบ่ฮึ <laughs> หรือเวียดมา ล่องเบิ่งตะเกางัวโค้งนี่ขายดีตะเกางัวโค้งเข้าไปเขาคอกขุนขายบ่ดี
แพ้งัวซีน
อ๋อ
แพ้งัวใหญ่งัวซีน
อ๋อแค่งัวตัวใหญ่ๆเขา นี่นายฮ้อยเพิ่นจมเด้อพี่น้องเนาะขายยากว่าซั่นมื้อนี้แต่ราคาเพิ่นตั้งไว้ก็พอต่อรองอยู่พี่น้องแม่ลูกนั่น30,000ตัวนี้15เด้ของพ่อศักดิ์ มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน
063
063
145
145
โอ้ย เดี๋ยวด้วยขอลืมเด้อ
<laughs> พ่อศักดิ์ลืมเบอร์โทร
063 145 7201
7201พี่น้องนะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับพ่อศักดิ์ได้อ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับโอ้ลูกสาวเบิ่งเหลี่ยมโตงามเด้อพี่น้องเหลี่ยมโตลูกสาวงามๆแม่ธรรมดาอยู่
มันตะกี้ก็ว่าได้เนาะ
แม่นอยู่
ถือ
แม่สีออกกาบไหลแต่ลูกสาวสีแดงมาแล้วพี่น้อง
ว่าตัวละหมื่นกว่าหนึ่ง
เนาะถือตัวละหมื่นกว่าเนาะ ทางภาคกลางแห่งถือ
บ่
ตัวซ้ำนี่บ่พอหมื่น <laughs> ผมไปถ่ายทำผมไปยามลูกถือแง่งโอ้ว่าซั่นคือมาถือแท้ว่าซั่นดอกเอามันมาเด้อว่าสักเด้อ
ละเอียดจังไดละเอียด
ร้อยเอ็ดกับสูสีสูสีเฮาร้อยเอ็ดกับยโสสูสีกัน อ่ะโอ้ยเหลี่ยมโตงามพี่น้องเหลี่ยมโตลูกสาวเพิ่นงามๆไปตาไปเลี้ยงนี่แม่เพิ่นแม่ธรรมดาเนาะแต่ลูกสาวงามอ้าวมันหมานภาษาขอบคุณหลายๆ ไปหาหอยลบเบิ่งพี่น้องบ้านอ่ะย่างมาทางพี่น้องเนาะ นายหอยจมพี่น้องขายยากว่าซั่นแต่ว่า มันก็ ราคา ผมเบิ่งตั้งแต่ตัวแรกมาจนถึงตัวนี้ก็ บ่ได้ถือว่าลงเนาะพี่น้องเนาะสัปดาห์นี้บ่ทันลงบ่ได้ลงเด้พี่น้องเนาะก็พอไปพอมาพอไปพอมาคำว่าพอไปพอมาบ่สูงขึ้นเด้พี่น้องบ่สูงขึ้นลิบลิ่วเด้ก็คือ อยู่ระดับนี้พอขายได้ พอไปพอมาได้แต่ว่าบ่ลงพี่น้องเนาะถ้าตามที่ผมเปิดราคามานี่ถือว่าบ่ลง อย่างต่อนะพี่น้องเนาะ ที่คอยเบิ่งนำคอยฟังนำฟังในห้อยเพิ่นเว้านำเนาะพี่น้องเนาะราคาวัว อ่ะนี่มาเบิ่งห้อยลบกำลังถูกต่อรองอยู่ ต่อรองอ่ะ เห็นงัวผู้น้อยตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ นำบ่ทันแต่ไปใส่งามๆพี่น้องเลี้ยงโตดี ห้อย มันคือถือคัดแท้เนาะตัวนี้ คือถือเหยียบคักแท้ล่ะตัวนี้ ป๊าดถือเหยียบถือเต็งแท้ <laughs> โอ้ยตายละเต็งกันละบัดนี้ โอ้ยยัดมาหลายยัดมาหลายโพด ยัดมาหลาย อ่ะ แม่ลูกเข้ามาพี่น้องเนาะเอาให้เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังนำเปิดราคาให้เพิ่นเนาะ นี่เนาะ ไปเบิ่งสายเลี้ยงพี่น้องสายเลี้ยง <laughs> สายเลี้ยงรอๆอ่ะมาเบิ่งรอๆพี่น้องเนาะ อันนี้สายเลี้ยง ผู้น้อยรอๆ <coughs> เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรอง เพิ่นกำลังเบิ่งเนื้อเพิ่นกำลังเบิ่งเนื้อ
สุดๆเลยดิ
<laughs>
เอาไป1,000
ได้ขายเท่าใด เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะน่าจะเป็น21 21,000ตัวใหญ่ๆ21,000น่าจะเด้เพิ่นขายไปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขายไปแล้ว เพิ่นฉีดสีแล้ว
บ่
เพิ่นกำลังมาหยัง
บ่ขอลุกนี่เอา อี ขอลุก 85บ่เฮ็ดไปยังไงเจ้าอีกเจ้าของเจ้าก็อีกเอาลงไปบ่ให้ บ่ ไปไว้มันนานมาแท้
เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายในห้อยกับต่อห้อยลบ ห้อยเวียดกับต่อห้อยลบแห้งเบิ่งคักเบิ่งแน่พุ่นน่ะ จูงเบิ่งคักเบิ่งแน่พี่น้องอ่ะเบิ่งนี่การซื้อขายอันนี้คือสายเหนืออยู่พี่น้องเนาะสายเหนืออยู่ผมกำลังมาอยู่บรรยากาศด้านนอกสายเหนืออยู่พี่น้องเนาะ อ้าวแม่ลูกมึงหันนี่ผมเบิ่งแล้วนี่ลงแล้วลงแล้วโอ้ตาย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  ลูกลงลูกแม่พี่น้องเนาะลูกแม่ รถกำลังเข้าพี่น้องเนาะรถกำลังเข้า ลางคนว่าได้ขายบ่ดีแต่ว่าผมเบิ่งคือจังขายดีอยู่พี่น้องเนาะขายดีเลย ได้ขายกันดีอยู่ เพิ่งเข้ามาเลยพี่น้องเนาะเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาพี่น้อง เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามา <laughs> เพิ่งเข้ามาแล้วพี่น้องเนาะอ่ะรอรถไฟบ่ทันได้ ย่างกันพี่น้องเนาะ โอ้แม่ งัวแม่คู่งามๆพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ขายแล้วบ่นี่ขายแล้วบ่ อ๋อ มาต่อเพิ่นห้อยเจียมห้อยเจียมมาต่อเพิ่น
มองไหนบ่ใครเลย
อ้าว พ่อยุ่น พ่อยุ่นมาต่อรอง เขาเปิดไร่แล้วจังใดก่อนนี่
ผมเปิดตัวนี้2,500ตัวนี้3,000ครับ
อ๋อ12,500 13,000แม่ใหญ่ล่ะ
แม่ใหญ่2,000 2 21,000
20,000 21,000อ๋อ13,000 12,000 2หรือ3ก่อนนี่
เดี๋ยวรอมันก่อนเจียม
อ๋อเพราะนี่ ห้อยยุ่นกำลังมามักมันก็พอต่อรองตัวห้อยยุ่น12,000กว่ากับ13,000กว่าพี่น้องตัวนั้น21,000ตัวใหญ่แม่ใหญ่21,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ ตัวนั้นบ่อ๋อ
เป็นแต่เก่ง
บ่ <laughs> งามอยู่เด้พี่น้องแม่สาว2ตัว ห้อยเจียมกำลังมาต่อรอง เบิ่งพี่น้องเนาะไปต่อรองนะเพิ่น ใครทำยากจักหน่อยอยู่นะพี่น้องช่วงแรกอาจต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะขอโทษขออภัย เข้าไปบนใดต้องมีนายฮ้อยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สอบถามราคาไปนำ มาขออนุญาตด้วยบาทนี้
ครับผม
จูงอยู่4ตัวนี่ไล่แล้วจังไดเริ่มจากตัวเป็นคู่บ่
แม่นครับ30,000ครับ
30,000คู่นี่คู่นี่ล่ะ โอ้นี่
ตัวนี้15,000ครับนี่
ตัวนี้ 15,000 ตัวนี้
ครับ ตัวนี้15,000กันนะครับ
15,000คือกันเป็นคู่ละ 30,000 คู่นี่ 30,000 คู่นี่ก็ 30,000 แต่ว่าคู่นี่พิเศษ ตัวผู้ตัวแม่เนาะตัวผู้ตัวแม่ตัวนี้โอ้เป็นตาเลี้ยงดีพี่น้องเป็นแม่สาวอยู่พี่น้องแม่สาวอยู่
ครับ
30,000 ตัวนี้โครงสร้างเป็นวัวโครงนะพี่น้องเป็นวัวโครงสร้างสำหรับ วัวคอกขุนพี่น้องสำหรับเอาไปเข้าคอกขุนเพราะว่ามันบ่ทันเต็มต้องเอาไปเพิ่มเนื้อเพิ่มหนังเอากำไรเนาะสายกำไร2ตัว 30,000 2ตัว 30,000 เนาะมานำกันอยู่บ่
บัวครับ
บ่เนาะเอาโอ้ทางผู้เนาะเอาขออนุญาตตัวนี้ก่อนขออนุญาตเบอร์โทรก่อน
061ครับ
061
790
790
5518
5518เพิ่นมาจากเสนางคณิคมพี่น้องผู้ใดสนใจโอ้เสนางเพิ่นว่า
ครับอำนาจ
หัวตะพานอำนาจเจริญพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม2ชุด4ตัว10 30,000 30,000ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มโทรมาต่อรองเพิ่นได้มันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ของเฮาจักบาทลูก จักบาทนี่
32,000ครับ
32เนาะตัวใหญ่ๆเนาะ 32,000ในตัวใหญ่ดิพี่น้องบักผู้น้อยใหญ่พี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นสูง160บวกโดยประมาณพุ่นน่ะ 32,000 เอาไปขุนต่อยอดพี่น้องสร้างเนื้อสร้างหนัง 32,000 สายเนื้อ บักผู้ใหญ่พี่น้อง32ราคานี่ต่อรองได้เพิ่นว่าเนาะ <coughs> มาจากไสลูก อำนาจคือกันเนาะมาจากอำนาจคือกันเพิ่นว่า <coughs> อันนี้แม่ลูกกันบ่นี่ แม่นบ่ <coughs> โอ้มานำกันเนาะ แม่ลูกเขาเปิดจักบาทครับนี่ <coughs> โอ้ยตายแขนคอแขน อ่ะนี่ก็แม่นบ่ลูก โอ้นี่ก็แม่นแม่ลูกคือกันแม่ลูกนี่คมนี่เท่าไหร่ โอ้ต้องถามพ่อเพิ่น โอ้เปิดน้ำเพิ่นว่านั่นโอ้ เพิ่นว่าเอาน้ำลูกชายเพิ่นว่าเป็นแม่ลูกสองโคมของเพิ่นพี่น้องโคมนี่ก็งามแม่ลูกลูกสดแม่สดๆอยู่พี่น้องลูกงามตัวนี้ก็ลูกงามคือกันแต่เป็นลูกผู้ตัวนี้เพิ่นฮู้ราคาตัวนี้ <coughs> 30,000เนาะลูกเนาะ <coughs> โอ้ยขออภัยพี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูกชาย เพราะเพิ่นว่ามีลูกชายอยู่นำพ่อเพิ่นว่าโอ้ลูกชายนี่คือดีแท้เนาะลูกชายบ่มีเบอร์โทรแสดงว่าบ่ทันมีผู้สาวเด้ <laughs> เพิ่นว่าอยู่นำพ่อเบิดคมนี่ของเฮาเท่าใดก่อ โอ้เป็นโตบ่เป็นคมเอามันมาตั้งหากบ่นี่ โอ้แม่ <laughs> โอ้ยไก่หยอนพี่น้องมันเป็นโตมันบ่ได้เป็นโคมพี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวงามงามมันมาหาเอื้อยซะตัวเอื้อยมัน พุ่นน่ะแม่เพิ่นอยู่พุ่นนี่ โอ้ <laughs> เบอร์โทรเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นบ่มีเพิ่นว่า นี่ลูกสาวงามอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผมพ่อจอยได้ขายจักตัวแล้ว
พ่อจอยบ่ได้ขาย
ห่วยบ่ได้ขายอยู่มื้อนี้พ่อจอยบ่ได้ขายอยู่หลายอยู่พี่น้อง <coughs> งัวพ่อจอยบ่ได้ขาย <coughs> ทางนี้บ่ก็บ่ทันได้ขายคือกัน เฮาก็บ่ได้ขาย บ่ได้ขายเนาะลูกเนาะบ่ได้ขายอยู่
มักเขาใหายอยู่
โอ้บ่ทันได้ถึงหม่องเนาะ บ่ทันถึงหม่องแต่ว่างัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะงัวงามงาม มีแต่ตัวงามของเพิ่นพี่น้องสายแดงตัวนึงสายเท่าตัวนึง ต้นโตดีดีสายเลี้ยงได้เลยพี่น้องเนาะ ตัวนั้นเท่าไหร่กันล่ะฮึ
ต้นนั้นเพิ่นสิขาย8,000 28,000
28แล้วโอ้พี่น้องตัวนี้ลงมาเท่าไหร่แล้วนี่
ตัวนี้31คือเรา
31คือเก่าอยู่เนาะโอเคอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นอีก
080
080
323
323
5212
5212เนาะเพิ่นมาจาก
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญงัวงามพี่น้องงามอีหลีผมสนใจสายเท่าผู้ใดบ่มักสายเท่าแต่ว่าผมมักเด้พี่น้องสายเท่าต้นโตเพิ่นดีแล้วกระจายลูกดีเด้พี่น้องจ่ายลูกแดงจึงครึ่งได้นี่28แล้วเนาะโอ้หน้าต่อรองเลยพี่น้อง28แล้วเพิ่นว่าพี่น้องโอ้
ถ่ายจะถ่ายเป็นไงถ่ายงามงาม
ถ่ายงามอ่ะงัวงามเป็นงัวงามพี่น้องตัวนี้เป็นงัวงามทั้งสองตัวเลยของเพิ่น31 28เป็นงัวงามเพิ่นพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นหางยาวหางงามเพิ่นถ่ายงามต้นตัวดีน้ำไตดีดีพี่น้องเป็นวัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องสาย เพิ่นพัฒนามาแล้วเป็นวัวเอฟนะพี่น้องเป็นวัวพันธุกรรมดีแล้ว โอเคเอฟเจ้ากาเลตเลยนั่นโอเคเอฟ68เจ้ากาเลตแล้วตัวนั้นพี่น้องกระย้อนโค้งสร้างพอดี เจ้ากาเลตนี่โค้งสร้างดีเพิ่นมีเอกสารพร้อมเรียบร้อยพี่น้องเป็นวัวเอฟเพิ่นพี่น้องเนาะ โอเคเลยมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผมนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร สิพาลุยไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะพาลุยไปอีกโซนหนึ่ง เบิ่งหอยสาดทางพุ่นเป็นจังไดได้หรือบ่หอยสาดทางพุ่น <coughs> โอ้แม่ลูกงามๆโอ้บ่ได้ขายล่ะ โอ้ยลูกก็งามพี่น้องแม่ก็งามลูกงาม จักบาทห้อยชาตินี่ สองตัว โอ้สองตัว26,000ลูกงามงามพี่น้องเนาะ 26,400เพิ่นว่างามงามทั้งสองตัวพี่น้องเนาะ แม่ก็งามลูกก็งาม เวียดเอาไปเลยพี่น้องว่างัวงามของหอยชาติเวียดเอาไปแล้วงามทั้งสองตัวL6 งาม งามทั้งสองตัวเลยพี่น้องงามทั้งสองตัว <laughs>
หมื่นเท่าไรหมื่นเท่าไรอ่ะ
อ่ะ
เอาไปทางไร่ก่อนเที่ยง เล่เดี๋ยวต้องมาขายหรอก
ย่างมาทางผีพี่น้องบ่เคยย่างมาทางผีก็มาย่างมาทางผีเนาะพี่น้องอุ้ยบักซาโลเลตันเพิ่นพี่น้องซาโลเลตัน อ่ะซาโลเลตัน <coughs> เมืองบรรยากาศทางผีพี่น้องผมบ่เคยมาทางผีพี่น้องเนาะ เวียดมาต่อรองอันแม่ลูกกันบ่
ว่าครับแม่เดียวแม่มันครับ
โอ้แม่เดียวอันลูกของผู้ใดตัวนั้น
มันครับ ลูกของผู้คนครับ
โอ้แม่แยกลูกมาเนาะ
บัวมันท้องครับเป็น
โอ้ท้องแล้วโอ้ยใหญ่โค้งสร้างดีๆสีสันแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องพุ่นน่ะแดงคักท้ายสูงอยู่155บวกพี่น้องแดงจึงครึ่งเพิ่นทับไปแล้วท้องแล้วพี่น้องเบิ่งนมแม่หัวตาสดๆอยู่ลูกแรกลูกสองในท้องพี่น้องเนาะต้นโตดีโค้งสร้างดีแม่ท้องแล้วพี่น้องเพิ่นทับไปแล้วสีบ่มีแป้วมีแมงพี่น้องสีดีสีดีครับเนาะสีแดงดีครับพี่น้องแดงจึงครึ่งบ่มีแป้วมีแมงใส่พอได้ไหว
ไอ
อ่ะ
FK ครับ
ฮะ
FK
เจ้า KF เนาะ
KF KF FK นี่แหละครับ
KF พี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นมีเอกสารอยู่แต่เพิ่นบ่จำบ่ได้เนาะ
ครับ
ระวังงัวระวังงัวนิดนึงเพิ่นเปิดเท่าไหร่บาดนี้
เปิดไว้27,500
27,500 เมบักใหญ่27,500ใหญ่เด้พี่น้องบ่งัวน้อยเด้งัวโค้งสร้างใหญ่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้สบายเลยพี่น้องบ่แม่นงัวธรรมดาวัวใหญ่ 27,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะได้มาตัวเดียวบ่ครับนี่
ขายตัวหนึ่งเหรอครับ
โอ้ขายตัวนึงแล้วเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
087
087
01
01
88
88
614
614นะพี่น้องเพิ่นมาจาก
ยะโสนี่แหละครับ
ยโสเฮานี่แหละเนาะอ้าวโอ้โอเคเลยกุดชุมยโสธร27,500เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเพิ่นทองแล้วขอบคุณหลายๆมันครับผมทองแล้วพี่น้อง27,500นี่พี่น้องเนาะใหญ่งามของเพิ่นพี่น้องเนาะพูดอะว่าไง
ครับ
อ้าวแม่ลูกก็งามพี่น้องเนาะแม่ลูก งามงามพี่น้องแม่ลูกลูกสาวงาม แม่เฒ่าได้ลูกงามงามพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ นะพี่น้องเนาะ
เหยา
งาม
มันขาวขาวเหยาปวดนะคันมันขาวสมัยเป็น
แม่ลูกเพิ่นเปิดจังไดครับ
แม่ลูกห้อง30,000ครับ
30,000เนาะอุ้ยลูกสาวงามครับพี่น้องเนาะ
ห้องไว้
ห้องไว้เปิดไว้แม่เฒ่าได้ลูกสาวงามพี่น้องแม่เฒ่าลูกสาวงามเท่าโบสได้พี่น้องโบสเต็มพิกัดเลยแต่ว่าลูกสาวนี่งามครับพี่น้องเนาะลูกสาวงามงาม
แม่มันละแม่
30,000 ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ลูกสาวเพิ่นเป็นตานายพี่น้องงามต้นโตเพิ่น ถามเท่าไหร่ อ่ะ เพิ่นกำลังมาต่อรองเพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ท้ายตลาดพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวท้ายตลาดมาทักทาย งัวเพิ่นทางพี่น้องเนาะบ่ฮู้โอ้ตัวนี้ก็เป็นงัวเอฟพี่น้องงัวเอฟเพิ่น เป็นวัวสายเลือดสูงเพิ่นเป็นผู้ น้อยพี่น้องเนาะ อ่ะตัวนี้ก็งามพี่น้องเนาะ
ขึ้นปั๊บโลดเด้ มันรู้จักว่าที่จอดซื้อ
มานอยู่บ่เฮา
บ่ได้พี่บ่ได้
มานอยู่บ่
บ่ได้ครับ
ได้ขายจักตัว
บ่ได้ขายอยู่ครับ
นี่บ่แม่นบ่นี่
แม่น
ปาดหลายตัวปาดนี่ก็แม่น
แม่นครับ
งามๆนี่เท่าไหร่นี่
ห้อง17,500ครับ
17,500 บักผูแดงๆพี่น้อง 17,500 ผูหน่อยงามๆเพิ่นพี่น้องงามต้นโตดีเนื้อหนังดี 17,500 แดงจึงครึ่งพี่น้องแดงแมงกินูนเขาเอิ้นต้นโตดีคักเนี่ย 17,500 เด้อพี่น้องเป็นงัวจากบันเชือกเฮาพี่น้องทั้งหมดเลยทางพี่ งัวราคางัวเพิ่นพี่น้องมื้อนี้โค้งใหญ่ๆเท่าไหร่นี่
18,500ครับ
อุ้ยโค้งใหญ่ๆนี่ปาด 18,500 โค้งใหญ่
ตัวนั้นก็ 8,500ครับ
ตัวนั้นคือกัน อ๋อ 8,500 เหมือนกันพี่น้องเนาะเป็นงัวโค้งพี่น้องเป็นงัวโค้ง กลุ่มนี้เป็นงัวน้อย กลุ่มงัวน้อยเท่าไหร่ โอ้ของบ่แม่นเนาะ 8,500 18,500 17,500 เนาะ
แม่น
เบิดแล้วบ่นี่แม่นบ่
ก็บอกเถิกนะครับ
โอ้เพิ่งเทิงนั่นเท่าไหร่
13,500ครับ
13,500 ตัวโอ้เป็นงัวขุนเพิ่นไปแต่เอาไปเข้าคอกขุนพี่น้องไปเอาต่อยอดสร้างกำไรจ้อยๆนี่บ่แม่นเนาะ บ่แม่นเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
098ครับ
098
631
631
5213ครับ
5213พี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอดงัวโค้งเพิ่น 18,500 2ตัวตัวนี้ 17,500 เนาะ
แม่นครับ
โอเคตัวนี้13เนาะ 13,500เอาผู้ใดสนใจฝากโทรมาต่อรองเพื่อใดขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผมครับผม อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งงัวตัวนี้ผมสนใจงัวตัวนี้ช่วงโค้งนี่พี่น้องเนาะแต่ว่าสายเลือดคือสิสูงพี่น้องงัวโค้งเพิ่น <laughs> นี่รอๆนี่ของผู้ใดเนาะพี่น้องแต่ว่างัวโค้งงัวรอแต่ว่าโค้งพี่น้องเนาะ รออยู่แต่ว่าบ่เต็มผู้รอของเพิ่นเด้อพี่น้อง รอของผู้ใดเนาะ เพิ่นบ่อยู่แล้วพี่น้องในห้อยเพิ่นอยู่คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงามจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ